สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายสุขุสุขคน มาเด้อจะมากินกุ้งนะคะ มากิน crawfish ค่ะพี่น้องคะ มากิน crawfish ค่ะ โอ้ยบึงหายหนาหายตาไปโดนเติบจ้ะพี่น้องคิดฮอด เอฟ ซี แห้งนะคะมื้อนี้จีมาแวะทักทายแป๊บๆนะคะ พี่น้อง มาแวะทักทายมาเอิ่นกินกุ้ง crawfish ค่ะพี่น้องอยู่ลุยเซียนานะคะ ใครมาลุยเซียนาจะต้องกิน crawfish ค่ะพี่น้อง เป็นอาหารขึ้นชื่อของรัฐนี่เนาะ ตอนนี้มันเป็น season มันพี่น้องข่อยกินทุกอาทิตย์อาทิตย์แม่ข่อยจะเป็นข่อยใหญ่แห้งจนสิย่างบ่เป็นแล้วล่ะตำน้ำจิ้มหอมเด้อืมแซ่บค่ะพี่น้องพี่น้องต้มใหญ่กินไปละเครื่องนึงแล้วล่ะ กินกับคุณสามีนะคะ ตอนนี้อิ่ม คุณสามีอิ่มไปนอนกวนสุดๆอยู่คน อีกคุณแม่ก็เลยเปิดกล่องเฮ็ดวิดีโอทักทาย เอฟ ซี ที่น่ารักของข่อยเพราะว่าข่อยหายหน้าหายตาไปโดนเนาะประมาณเกือบสองอาทิตย์หายไปบ่แม่นหยังเด้กินแล้วก็นอนบ่มีเวียกมีงาน ขี้ข้านจังนึงล่ะพี่น้องแล้วก็มันก็อากาศมันแปรปรวนเนาะอันเที่ยวหันเที่ยวหนาวตอนนี้ก็อุ่นขึ้น เดี๋ยวสิเริ่มลงพักแล้วล่ะมันนี้ก็เลยมาทักทายนิดหน่อยนะคะอุ้ยหัวมันมันมันเด้อเจ้าเอ้ยฝรั่งกินบ่เป็นได้หัวมันพอกินเบิดเอาโลดมองแสบมันก็อยู่หัวมันผมเบิ่งมันมันดีๆเด้อผู้ใดมาน่ะพลาดบ่ได้ตอนมาอยู่แรกๆอะข้อยกินบ่เป็นข้อยแกะบ่ค่อยเป็นเพราะมันแกะยากกว่ากุ้งบ้านเฮาพู้ยพี่น้องเอ้ยหัวมันแหมโพดโพหืมมันมาก เป็นจังไดเนาะพี่น้องทางประเทศไทยเขาว่าฮ้อนแห้งบ่อืมดูแลสุขภาพเด้อจ้ะกินน้ำเย็นๆอยู่หม่องเย็นๆเฮ็ดให้ร่างกายเฮามันเย็นเด้อไปเบิ่งข่าวอยู่คือฮ้อนคักแท้ฮ้อนว่ามันสี่สิบห้าสิบองศาเนาะโพดโพดอยู่นี่คือกันเด้อพี่น้องถ้ายามยามหน้าฮ้อนน่ะกับพุ่นล่ะซ้ำกันกับไทยซ้ำกันเลย อืมแซ่บค่ะ มันมัน เอาผ้าคนนี้มาเช็ดมือเพราะว่า มันเลอะ มันเปื้อนมากมาย เบิดไปหลายขวดอะไรมันนี่นะ บ่มีหมู่กิน บ่มีเพื่อนมีฝูงอยู่นี่นะจะเป็นบ่มีเพื่อนเด้อ อยากมีหมู่ ขอสิหัดต้มอันนี้อยู่ ปกตินั่นอัน พ่อปู่สิเป็นคนเฮ็ดพี่น้อง แต่เกี่ยมเพิ่นเฮ็ดตอนมาใหม่ๆน่ะเพิ่นสิเฮ็ดกันถ้าถ้าช่วงเขาเอิ้นว่าช่วงนี้มันเป็น season มันนะนะ season crawfish นะคะ แกก็จะทำ crawfish เลี้ยงว่าแม่นคู่อาทิตย์อร่อย ข้อยกินเขาบ่เป็นมาใหม่ๆนั่นน่ะข้อยสิเว้าพื้นไอ้เรื่องกุ้งอันนี้ มาที่แรกกินบ่เป็น พ่อปู่ก็เฮ็ดกับอาทิตย์อาทิตย์ ข้อยก็บ่มัก แกบ่เป็นพร้อมที่แรกอ่ะ บัดนี้พอกินไปกินมาพี่น้องเอ้ย ทุกมื้อนี่ ฝรั่งกินบ่สู้ข่อย ข่อยกินเก่งกว่าเขา กินหลายกว่าเขาพี่น้องกินอิ่มบ่เป็นกินอิ่มบ่เป็น มื้อนี้นะไปซื้อมากินอยู่บ้านนะคะปกติเราจะไปกินที่ร้านถ้าถ้ากินกับคุณแฟนอาจจะไปทำจะไปกินที่ร้านหรือว่าซื้อมากินที่บ้านเพราะว่าเฮาสิบ่เฮ็ดเอง แต่ว่าพ่อปู่น่ะสิเฮ็ด เหมือนกับว่าเราเฮ็ดสู่ลูกสู่หลานกินเนาะ มีปีนี้เราบ่เฮ็ด เพราะว่าเราเฒ่า มันเมื่อยกว่าสิโยกกว่าสิหยังกันแหมพี่น้องมันต้องใช้เวลานะคะทั้งวัน แล้วแกก็เมื่อยแกก็เฒ่าแล้วแกก็เลยบ่เฮ็ดพอปีนี้เพิ่นบ่เฮ็ด พวกข่อยก็เลยซื้อมากิน อยู่บ้านแล้วก็จะกินทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์เลยเด้พี่น้อง มันเป็น season มันจ้ะเขาเจ้าสิมาขึ้นชื่อขึ้นชื่อของอ่าลุยเซียนานะคะผู้ใดอยู่นี่สิต้องที่ต้องกินละเอามากบ่มากเจ้าสิต้องได้เห็นตัวนี้แหละ บัดนี้เขากินบ่อยๆบ่อยๆเขากินคูเทือกมันก็สิมากไปเด้ มันมัน เขา ผู้ลางคนว่าเอากุ้งอันนึง ไปดอง ดองใส่น้ำปลา เอากุ้งตัวสดๆมันเอามาดองใส่น้ำปลามันสิเป็นคือแกงปูนาบ้านเราแหมพี่น้องเออเอาไว้เฮ็ด ใส่ตำบักหุ่งขอบ้านเคยเฮ็ดเดี๋ยวขอเฮ็ดผู้สิทายให้เบิ่งเด้อเบิ่งผู้ มันตัวบักใหญ่บักอันนั้นนึงได้เนี่ย บีบบีบหางมัน บีบหัวมันจังสิเฮาก็ดึงมันออกเนี่ยมันจะออกอย่างเงี้ย แล้วก็บีบอย่างเงี้ยแล้วก็แกะแค่อันอันเดียวนี่แกะอันเดียว แกะปุ๊บ แล้วก็บีบตรงใต้หางมันบีบออกเนี้ย มันจะออกมาเบิดเลย แกะง่ายแต่กี้เฮ็ดบ่เป็น ดึงไส้ดึงอะไรมันออกมา เอาออก กินเป็นเหรอคุณมือ ผู้มือนี่ฝรั่งกินบ่สู้ คือจังสิจามอยู่เนาะ ผู้ใดว่าเพื่อน ผู้ใดว่าเพื่อน ผู้ใดว่าเพื่อนข่อยเศร้าเด้อ อืมเอ้า ค่อยว่าเพื่อนข่อยได้เนี่ย โอ้ยสิจาม ป๊าดตกใหญ่พี่น้องเลยข่อยอยากมีหมูข่อยอยากมีหมูอ่ะบีบตรงนี้นะคะ บีบตรงตัวมา แล้วก็บีบตรงหัวมันปึ๊บ ดึงออกมาค่ะ มันจะออกหมดเลยเนี่ย วางหัวมันไว้ก่อน บีบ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 ไล่มันมาสิ แล้วก็แกะเปลือกมันตรงนี้รอบเดียว บีบตรงใต้ท้องมัน แกะตรงนี้ แกะออกอันนึง นี่ แล้วเราก็บีบหางมันปื๊ด แล้วเราก็ดึงออกมา มันออกหมดเลย คอยสอน <laughs> เพื่อผู้ใดกิน crawfish ครั้งแรกนะคะพี่น้อง มันแกะยาก มันบ่คือกุ้งบ้านเฮา เพราะเฮาแกะเป็นเราจะติดใจ วันนี้หัวมันน่ะ ถ้าฝรั่งเขาทิ้ง ผู้บ่ทิ้งก็สิดูดกินหมองนี่ดูด มันจะมี รสชาติเผ็ดๆเค็มๆ แต่มื้อนี้บ่เผ็ดแห้งบ่ค่อยเผ็ดเขาขายแบบ ให้คนทั่วไปเนาะ เขาก็เลยบ่ค่อยเฮ็ดเผ็ดแห้ง ปกติการปรุงของ crawfish ของรัฐลุยเซียนานี่จะเผ็ดนะคะ พี่น้องเผ็ดๆเค็มๆ เอามาบอกถึงหัวมันนะ เขาดึงมันออกสิ นี่ เจ้าเบิ่ง เหลืองห่วยๆไข่มัน ตรงนี้กับไข่มัน มันแสบมากฝรั่งกินบ่เป็น ข่อยนี่บ่มาก ดึงออกนี่ อืม เกี่ยงตับ ฝรั่งกินบ่สู้ข่อยเด้อคู่มื้อนี้เด้อ มาสอนการกิน crawfish ลางคนกินบ่เป็น อืม กินอยู่ผู้เดียวมันกินผู้เดียวได้ผัวกินแล้วแล้วคุณสามีกินแล้วแล้ว เพิ่นเหลือไว้ให้ เพิ่นย่านเมียเพิ่นบ่อิ่ม มื้อนี้ซื้อมาสิบห้าพาวมากินที่บ้าน อืม เจ้ายินเสียงโกนผัวข่อยบ่พี่น้อง โพดโพดแม่ข่อยบอกว่าข่อยสิถ่ายวิดีโอเนาะเดี๋ยวนอนโกนให้หมู่ฟังบาด มื้อนี้เป็นวันอาทิตย์ เป็นวัน วันนี้หยังก่อนละวันเด็กน้อยอะวันเขาเล่นไข่กันน่ะ อือหาตัวใหญ่ๆมัน มันมัน มากแห้งตอนนี้พอเรามามากุ้งอันนี้บาดนี้กุ้งขาวบ่ค่อยปานใดได้บาดนี้ มากกุ้งอันนี้มันมันแหมพี่น้อง แซ่บๆมันๆอร่อยมาก เป็นจังไหนแน่เนาะพวกหมู่เจ้า สบายดีไหมคะ เอฟ ซี สบายดีไหม ส่วนนี้ละสบายดีเด้อค่ะมื้อนี้สิมาเว้าแบบว่า ส่งข่าวๆนิดหน่อยนะว่าสบายดีอยู่บ่ได้ลงคลิปประมาณ เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์พุ่นละเนาะ สบายดีอยู่จ้ะอยู่ดีมีแฮงคือเก่าหั่นล่ะ แต่ว่าบางเทื่อสภาพอากาศมันก็บ่เอื้ออำนวยกับการเฮ็ดคลิปวิดีโอปานใด มันเฮ็ดให้เฮาขี้คร้าน ฝนตกไอ้มันขึ้นฝนตกบัดขึ้น ข้างนอกอะเละตุ้มเป๊ะเลย บ้านของเราเป็นอากาศสภาพอากาศเป็นลักษณะนี้เด้ เย็นๆลงจักหน่อยแต่ว่า เปียกแฉะๆข้างนอกฝนตก สำหรับเอ่อ เอฟ ซี ฝรั่งหน่อยนะคะเพิ่นสิถามหาฝรั่งหน่อยคือบ่มาบ่ทันมาบ่บ่ทันมาอยู่พี่น้องบ่ทันมาอยู่ ตั้งแต่พุ่นล่ะน่าจะตั้งแต่เดือนมกราเดือนนี้เดือนนี้หยังนี่ กุมภามีนาเมษาสองเดือน ประมาณสองเดือนนิดๆ มื้อนั้นมาหาข่อยอยู่มาแป๊บๆมาแล้วก็ได้เจอได้เจอแต่อีแม่นี่แหละมาเจอทักทายกันมากอดกันหน่อยนึงแล้วก็ไปอันบ่เห็นพ่อดอกมาแวะแป๊บนึง มากับแม่เพิ่น อันเพิ่นใหญ่แล้วแหมพี่น้องก็บ่ค่อยได้มาคือเก่าก็บ่ค่อยได้คือเก่าแบบว่า เขาใหญ่แล้วแต่กี้เขากับลูกน้อยๆเนาะก็สิยังมีการญาติกันอยู่แหมฝรั่งต้องมาหาพ่อหาแม่อยู่กับพ่อกับแม่จังซี่แหมเพราะตอนนี้เด็กน้อยมันเริ่มใหญ่มันเริ่มเว้าเองคิดเองอีหยังเองเนี่ยนะ เริ่มมีหมู่มีพวกเริ่มมีตัวแปรเข้ามาเริ่มมีความคิดเป็นของตัวเองเห็นไหมเพิ่นก็บ่ค่อยมาเพราะว่าก็มีหมู่เนาะ แล้วก็ช่วยแม่เลี้ยงน้องจังซี่แหม เลยบ่ค่อยมา ก้างมันก็กินได้เนี่ย อืม อืม ปานปูพุ่นเด้ กินยังหมดเลย พอกินจนคุ้ม เฮากินเป็นเนาะ ฝรั่งไม่กินนะคะทิ้งหมดเลย ตัวไหนมันตัวใหญ่กว่าก็เก็บมากิน อืมเนื้อมันง่ายเลย ก็อย่างเบิด สนุกกินค่ะพี่น้องอยู่รัฐนี่นะ มาเด้อใหญ่มันอยู่รัฐทั้งพี่แต่มันมันหลายมันถือก มันถือกพร้อมเด้ มันนี่เหลือผ้าละ ผ้าละสามเหรียญ อยู่ลุยเซียน่าเนี่ย อืม ถ้าตัวใหญ่ๆดำๆอ่ะหัวมันสิมัน กินขามันก็ เหมือนปูเลย ขามันน่ะ ข้อยก็กินหลายอ้วนค่ะพี่น้องเอ้ยไก่แล้วล่ะไก่แล้วล่ะ ไก่แล้ว ไก่สิย่างบ่เป็นละ <laughs> ไก่สิย่างบ่เป็นละก็สิกิ่งไปละ โอ้ย อ่าคลิปนี้พอหอมปากหอมคอจากพี่น้องคะวันนี้แค่แวะมาทักทายนะคะแค่แวะมาทักทายมาบอกคิดถึง เอฟ ซี ทุกคนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้องบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ